วันนี้อยากจะพูดคุยเรื่องของ ข่าวสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยก็ เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะได้เห็นข่าวผ่านทางหน้าเว็บไซต์ที่เราลงไปแล้วนะครับก็คือเรื่องของโค้ชอ๊อตนะครับกิติพงษ์รัชดาเกรียงไกรอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับซึ่งมีข่าวว่าทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเองก็จะให้โค้ชอ๊อตนะครับเข้ามารับตำแหน่งคณะกรรมการบริหารหรือว่ามีตำแหน่งเป็นบอร์ดของ FIVB ในช่วง วาระการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับผมซึ่งรายละเอียดที่มาที่ไปทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่า โค้ชอ๊อต จะเข้าไปเป็นบอร์ดผู้บริหารของ FIVB เนี่ยจะเป็นได้ยังไงและประโยชน์นะครับหรือว่าสิ่งที่เราจะได้ถ้าสมมติว่าโค้ชอ๊อตได้เป็นบอร์ดของ FIVB จะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาไล่เรียงให้ได้ติดตามกันนะครับผมก่อนอื่นนะครับต้องอธิบายว่า ตอนนี้นะครับทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยหรือว่า คนไทยของเรานะครับที่มีชื่ออยู่ในบอร์ดบริหารของทาง สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า FIVB นะครับตอนนี้มีอยู่ หนึ่งท่านก็คือเรืออากาศโทชาลิตวงศ์ประเสริฐนะครับตำแหน่งคณะกรรมการบริหารส่วนอีกสามท่านนะครับก็มีตำแหน่งคณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันก็คือเรืออากาศเอกจักรสุวรรณโตเจริญนะครับแล้วก็ยังมีอาอาจารย์ทรงศักดิ์เจริญพงศ์นะครับอันนี้เป็น คณะกรรมการฝ่ายผู้ตัดสินแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือนายแพทย์เรืองศักดิ์สิริผลเป็นคณะกรรมการฝ่ายแพทย์นะครับหรือว่าฝ่ายด็อกเตอร์ฝ่ายคุณหมอนะฮะสี่ท่านเนี้ยก็เป็น คณะกรรมการของทาง FIVB อยู่แล้วนะครับแต่ว่าบอร์ดบริหารเนี่ยจริงๆก็มีคนเดียวก็คือเรืออากาศโทชาลิตวงศ์ประเสริฐนะครับอันนี้ที่เป็นคณะกรรมการบริหารของบอร์ดของ FIVB นะฮะ ซึ่งทาง FIVB เนี่ยมีข้อกำหนดนะครับว่า คนที่จะเป็นบอร์ดบริหารของ FIVB เนี่ย จะต้องมีอายุไม่เกินเจ็ดสิบห้าปีนะครับ ซึ่งปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับเรืออากาศโทชาลิตวงศ์ประเสริฐเนี่ยแกเกิดประมาณสักปลายปีนะครับก็คืออ่าเกิดในช่วงเดือนธันวาคมนะครับอายุแกตอนนี้เนี่ยนะครับเรืออากาศโทชาลิตเนี่ยท่านเองอายุเจ็ดสิบหกปีเข้าไปแล้วนะครับซึ่งขวบใหม่ก็คือ สองพันยี่สิบ ที่จะเลือกตั้งเนี่ยเพราะฉะนั้นอายุท่านเกินก็ไม่สามารถที่จะดำรงตำแหน่งบอร์ดบริหารของทาง FIVB ได้นะครับดังนั้นเนี่ย ทางสมาคมนะครับก็เล็งเห็นว่าตรงเนี้ยมันก็จะเป็นประโยชน์ที่ดีนะครับของทางสมาคมถ้าเกิดว่าเรามีบุคลากรคนใหม่ไฟแรงที่จะเข้ามาสารงานต่อจากเรืออากาศโทชาลิตวงศ์ประเสริฐซึ่งทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็เล็งเห็นว่าคนที่เข้ามาแทนเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วแล้วก็เป็นที่ยอมรับของใครหลายๆคนนะครับแล้วก็หลายๆชาติทั่วโลกนะครับมีความสามารถที่จะก้าวขึ้นมาทำตำแหน่งหน้าที่นี้แทนเรืออากาศโทชาญฤทธิ์นะครับทางสมาคมก็เล็งเห็นทางโค้ชอ๊อตนะครับกิติพงษ์รัชตะเกรียงไกรอดีตหัวหน้าผู้สอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จะเข้ามารับตำแหน่งนี้นะครับแทนที่ของเรืออากาศโทชาญฤทธิ์นั่นเองนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ การที่จะขึ้นไปถึงบอร์ดบริหารของทาง FIVB เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็จะเดินเข้าไปเลยนั่นก็ไม่ได้นะครับผมอันดับแรกเลยนะครับการที่โค้ชอ๊อตจะได้ขึ้นไปเป็นบอร์ดผู้บริหารของทาง FIVB เนี่ย ก่อนอื่นเดี๋ยวอธิบายก่อนว่าในเอเชียของเราเนี่ยในสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียของเราเนี่ยแบ่งการดูแลออกเป็นห้าโซนด้วยกันก็จะประกอบไปด้วยโซนอาเซียนหรือว่าโซนของเราเนี่ยโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็จะมีโซนเอเชียใต้นะครับเอเชียตะวันออกเอเชียตะวันตกแล้วก็โซนโอเชียเนียนะครับโซนเอเชียก็คือฝั่งออสเตรเลียซึ่งทั้งหมดห้าโซนเนี่ยนะครับ ย่อยลงมาในโซนอาเซียนของเรานะครับแต่ละโซนห้าโซนเนี่ยเขาจะเลือกตัวแทนมาโซนละสามคนมาเป็นอ่าบอร์ดผู้บริหารของทางสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียนะครับหรือว่า เอ วี ซี เนี่ย ย่อยลงมาในโซนอาเซียนของเราเนี่ย โซนของเราจะได้สามคนที่จะเป็นบอร์ดนะครับอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องเสนอชื่อโค้ชอ๊อตนะครับ ให้ เป็นบอร์ดบริหารของสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งอาเซียนก่อนนะครับ หรือว่าเป็นตัวแทนที่จะไปเป็นบอร์ดของ เอ วี ซี นั่นเองนะอันนี้เลือกไม่ยากเพราะว่าอยู่ในโซนบ้านเรานะครับสิบเอ็ดประเทศก็อาจจะเป็นประเทศที่มีผลงานบ่อยๆนะครับมีการรับหน้าที่จากการแข่งขันบ่อยๆของ เอ วี ซี อะไรพวกเนี้ยนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะมีไทยนะครับมีเวียดนามมีพม่ามีฟิลิปปินส์ด้วยอะไรอะไรทำนองเนี้ยนะครับ ซึ่งเชื่อว่าไอ้ตำแหน่งเนี้ยนะครับทางโค้ชอ๊อตน่าจะสามารถผ่านได้นะครับก้าวแรกน่าจะเป็นผู้แทน <laughs> เป็นผู้แทนแล้วกันนะเหมือนสสเลยนะฮะเป็นตัวแทนของ โซนอาเซียนเราได้นะครับอันดับแรกนะฮะก็คือเป็นสามจากสิบเอ็ดตัวแทนของ อาเซียนที่จะได้เข้าไปอยู่ในบอร์ดของ เอ วี ซี นะครับผม ถัดจากนั้นนะครับพอได้เป็นหนึ่งในอ่าเป็นหนึ่งในสามคนของอาเซียนแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเข้าไปเลือกกันต่อในการเลือกของทาง เอ วี ซี นะครับอันนี้บอร์ดของ เอ วี ซี เนี่ยมันจะรวมแล้วทั้งหมดห้าโซนเนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่าโซนละสามคนบ้างโซนละสี่คนบ้างรวมแล้วทั้งหมดมันมันจะมีประมาณสักสิบเก้าคนนะฮะสิบเก้าคนที่จะเป็นบอร์ดของ เอ วี ซี นะครับแล้วของ เอ วี ซี เนี่ย ทั้งหมดสิบเก้าคนเนี่ยเขาก็จะเลือกตัวแทนละประมาณ สามถึงสี่ คนนะฮะที่จะได้เข้าไปเป็นบอร์ดของ FIVB นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแต่ละ step แต่ละ step กันไปนะฮะสามคนที่เป็นตัวแทนของอาเซียนจะรวมกันทั้งหมดสิบเก้าคนนะครับจากสิบเก้าคนเนี่ย ของ เอ วี ซี หรือว่าของเอเชียจะคัดประมาณ สามถึงสี่ คนเข้าไปเป็นบอร์ดของ FIVB นะครับผมซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาจะมีการประชุมนะครับ World Congress นะครับยืนยันว่าจะได้เป็นบอร์ดของ FIVB เนี่ยอีกทีหนึ่งก็คือในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จังหวัดภูเก็ตที่เราจะได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุม World Congress นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือแนวทางคร่าวๆของการเป็นบอร์ดบริหารของ FIVB นะครับอันนี้ที่นำมาฝากกันนะฮะซึ่งคำถามก็คือว่า เป็นบอร์ดของ FIVB เนี่ยดียังไงดีตรงไหนแล้วก็ทำไมเราควรจะต้องเป็นบอร์ดของ FIVB ด้วยนะครับผมสิ่งที่จะได้เลยก็คือเรื่องราวของข่าวสารแน่นอนว่าพอเรามีคนที่เป็นคนไทยเราเนี่ยนะฮะไปอยู่ในบอร์ดของ FIVB แล้วเนี่ยเขามีการประชุมนะฮะเขามีการดำเนินการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับโอเคเขาส่งเมลเข้าไปแล้วแหละเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราได้เข้าไปนั่งคุยนั่งฟังอ่ะมันก็จะดีกว่าการได้รับเมลได้รับข่าวสารมาอีกทีซึ่งอันนั้นอาจจะช้า แต่ว่าถ้าเกิดเราได้ไปอยู่ตรงนั้นจริงๆเนี่ยมันก็สามารถทำให้เรารับรู้ข่าวสารได้ก่อนแล้วก็สามารถพูดคุยสามารถเจรจาต่อรองได้โดยตรงไม่ต้องแบบรอผ่านเมลแล้วส่งเมลกลับไปกลับมาอะไรเงี้ยอาจจะช้าหน่อยแต่ถ้าเราอยู่ตรงนั้นเนี่ย มีปัญหาอะไรหรือว่ามีข่าวสารในอัปเดตเนี่ยเราก็สามารถพูดคุยกับทางบอร์ดบริหารของ FIVB ได้ต่อเนื่องเลย นะครับผม อีกอย่างนึงนะครับถ้าเกิดว่าเขามีนโยบายอะไรใหม่ๆเขานี่คือ FIVB นะเราก็มีสิทธิ์เรียกร้องด้วยหรือว่ามีสิทธิ์ที่จะนำเสนอนโยบายมีสิทธิ์นำเสนอแนวทางของการจัดการแข่งขันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากเสนอขึ้นมาให้กับทาง FIVB เขาก็จะเป็นเป็นฝ่ายที่จะรับไปพิจารณาก็ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งประโยชน์ของทางบอร์ดผู้บริหารนะครับผมซึ่งที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าทางเรืออากาศโทชาลิวงศ์ประเสริฐก็ถือว่าทำหน้าที่ตรงนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็สุดยอดมากๆนะครับทำให้วงการวอลเลย์บอลไทยของเราก็พัฒนาขึ้นมานะครับถึงจุดนี้ได้นะฮะอีกทั้งเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราสามารถมี connection นะครับมี connection กับทางบอร์ดบริหารจากประเทศอื่นๆอย่างที่บอกไปว่ามันคัดกันเลือกมันคัดเลือกลงมาตั้งแต่ระดับ อ่าล่างๆนะครับขึ้นไปสู่ระดับข้างบนเราสามารถที่จะมี connection พูดคุย ขอตัวหรือว่าพูดคุยในการฝึกซ้อมในการแลกเปลี่ยนความรู้กับ บอร์ดบริหารจากประเทศอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประโยชน์ของการเป็นบอร์ดบริหารของทาง FIVB นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะประมาณนี้คร่าวๆท้ายที่สุดเราก็ต้องรอนะครับว่าทางโค้ชอ๊อตเองนะครับคือโค้ชอ๊อตเองก็ถือว่ามีความพร้อมแล้วก็รู้ตัวเองนะครับก็อยากจะทำหน้าที่นี้สานต่อหน้าที่นี้ต่อจากเรืออากาศโทชาลิตเช่นเดียวกันก็หวังว่านะครับในช่วงการประชุมนะครับ World Congress ในเดือนมกราคมปีหน้านะครับคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรที่โค้ชอ๊อตจะได้เป็นหนึ่งในคณะบอร์ดบริหารชุดใหม่ของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติในอีกสี่ปีต่อจากนี้นะครับก็ถ้าได้เป็นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าที่อีกหนึ่งบทบาทใหม่ของทางโค้ชอ๊อตนะครับในการรับงานผู้บริหารนั่นเองนะครับผม ก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมเราก็จะนำข้อผิดพลาดมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อที่จะทำคลิปให้มีคุณภาพที่ดีแล้วก็ข่าวสารที่ดีในโอกาสต่อๆไปนะครับผมวันนี้ผมทักษิณแก้วนิลลาไปก่อนครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ